ลองจินตนาการว่า คุณคือหนึ่งในผู้โดยสารที่กำลังเริ่มการเดินทางเปลี่ยนประวัติศาสตร์ เมื่อปี 1871 คณะทูตญี่ปุ่นที่นำโดยอิวากุระโทโมมิ ได้ออกเดินทางจากโยโกฮาม่ามุ่งหน้าสู่สหรัฐอเมริกา โดยมีเป้าหมาย 3 ข้อสำคัญ ได้แก่ การรับรองราชวงศ์จักรพรรดิใหม่ เทคนิคการศึกษาและอุตสาหกรรม และปรับปรุงสนธิสัญญาไม่เท่าเทียม เมื่อขณะเดินทางถึงซานฟรานซิสโกในเดือนมกราคม 1872 พวกเขาไม่เพียงได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น แต่ยังได้พบกับความทันสมัยที่สะท้อนถึงอนาคตของญี่ปุ่นอย่างชัดแจ้ง สิ่งที่น่าสนใจคือ การศึกษาและสำรวจในครั้งนี้ยังกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างเครือข่ายสำคัญ ที่มีผลกระทบต่อการเมืองโลกในภายหลัง อย่างการที่คาเนโกะเคนทาโร่สนิทสนมกับทีโอดอร์ รูสเวลต์ซึ่งนำไปสู่การเจรจาการสงครามรัสโซญี่ปุ่น ถ้าคุณอยากรู้ว่าเหตุการณ์นี้ปฏิวัติญี่ปุ่นอย่างไร ให้ลองติดตามตอนต่อไป